Hollywood Game Night Thailand
ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามครับผมบอกเลยนะฮะว่าผู้ชายคนนี้นะเวลาเจอเสานี่ไม่ได้เลยนะเจอปุ๊บจับปุ๊บ เราจะเห็นสภาพแบบนี้ตามสวนลุมนะฮะถ้าเกิดว่า คุยกับฝั่งนี้บ้างซาร่า
ครับผม
ตอนนี้ลูกคุณเท่าไหร่ละ
ตอนนี้หนึ่งขวบสี่เดือนแล้วค่ะ
หนึ่งขวบสี่เดือนจริงๆคุณก็เป็นนักร้อง
เร็ว ค่ะ
แฟนคุณก็นักร้องเราสอนลูกไหมว่าจะต้องโตขึ้นมาอยู่ในวงการต้องร้องเพลงอะไรเงี้ยเขามี
ค่ะ เราอาจจะไม่ได้สอนแต่ว่าเขาซึมซับ
โอ้ยเหรอ
ใช่เขาได้ยินพ่อแม่ร้องทุกวัน
อุ้ยจะไปจะไปทางที่ดีก็ยากยากอ่ะ
คือหมายถึงว่าร้องแล้วมีให้จังหวะด้วยเหรออ๋อ
ใช่เขาเขาเขาแบบ ซึมซับมากกว่าร้องเพลงแต่ว่าลูกเพิ่งหนึ่งขวบสี่เดือนยังยังพูดเป็นคำไม่ได้
ไม่ได้
ยังได้อ้อแออยู่
ยังได้ออแอ
เดี๋ยวรอดูโตอีกแป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งเปิ๊บเป็นไง
ก็อ้อแอเหมือนเดิมก็อ้อแอเหมือนเดิมก็อ้อแอเหมือนเดิม
ทางเขาทางเขาปูมาอย่างดีเราคุยกับสามีเราว่าเราอยากจะให้ลูกเราเข้าวงการบันเทิงมาเป็นศิลปินไหม
เขาก็ดูมีแววนะคะใช่ใช่เขาก็ดูชอบเวลาแบบเวลาดนตรีมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบเต้นตามใช่มีโยก
มีแววไหม มีโยกแล้วมีโยกแล้วคอยดูแล้วกันนะครับว่าลูกซาร่าโตขึ้นมาเป็นอย่างไรตอนนี้ทีมของคุณตูนนำอยู่ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด แล้วเกมเกมนี้เราย้ายมาสวนหลังบ้านแล้วยิงปั๊บรับบอล วิธีการเล่นก็คือพวกคุณจะมีละครหรือหนังประจำตัวอยู่แล้วเรามาดูกันนะครับแล้วผมก็จะให้คำใบ้พอคำใบ้มาปุ๊บลูกบอลก็จะยิงเป็นเรื่องของใครคนนั้นก็รับบอลจะได้คะแนนทันที
ถ้าเรื่องของคุณล่ะฮะ
เรื่องของคุณผมจะไม่ยุ่งนี่ หมวดหมู่ละครชุดหัวใจแห่งขุนเขา
เฮ้ยผมอยู่นี่ครับสี่หัวใจแห่งขุนเขา
สี่หัวใจแห่งขุนเขาครับเพราะฉะนั้นคนนี้จะรู้คำตอบเกือบหมดเลยมาดูกันครับว่าของคุณมีอะไรบ้าง ปึ๊บออกมา
วาตภัย วาตภัย
ว่าวายุพักมนตรา
อะไรอะอะไรอะ
เออแล้วของคุณเป็นปัตตภีเล่รัก
อุ้ยดูประจำดูประจำเลย
อันนี้ของเกสคือดวงใจอัคนี
ดูประจำเลย
และของคุณตูนคือ ทาราหิมาลัยผมจะบอกรายละเอียดกับละครเรื่องนี้แล้วคุณก็ช่วยกันรับดูซิว่า เตรียมตัว ละครเรื่องนี้แจ้งเกิดคู่ขวัญณเดชน์ยาย่า
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้เจ๊เจ๊เจ๊
ไม่ได้ตกพื้นแล้วไม่ได้
อ้าว
ตกพื้นแล้วไม่ได้
ยังสูงอ่ะกลัวโดนหน้ามากจังหวะ
ละครเรื่องนี้มีผีตามพระเอก
ผีตามพระเอก
ซาร่าซาร่า
ซาร่าซาร่าซาร่า
ลูกบอลมันเข้าไปแล้วมันเด้งโดนอะไรวะเด้งโดนอะไรวะเด้งโดนอะไรวะมันเด้งออกมาเลยอ่ะ ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่อนุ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 
นิ่ม
ไหลลงนิ่ม
ละครเรื่องนี้พระเอกเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ใครอะใครอะเขาเหรอ
ซาร่า
ฉันอะฉันฉันฉันซาร่าซาร่า
เออ
เอาเชียร์เชียร์ถูกเออใช่ว่ะ
ละครเรื่องนี้มีการพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์
ซาร่าซาร่าซาร่า
ซาร่า
ละครเรื่องนี้ถ่ายทำไกลถึงต่างประเทศ
ตูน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 
ละครเรื่องนี้เล่าถึงความขัดแย้งของสองครอบครัว
เกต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 
เกตเกต
พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่สามของละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาเรื่องที่สามครับ
เรื่องสามใครฉันเหรอ
เกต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 
ของคุณเชียร์นะครับ ละครเรื่องนี้ตัวละครนำมีอาชีพเป็นหมอ
หมอหมอ
พายุพักพายุพัก
ต้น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 
ไม่ได้ตกพื้นไปแล้ว
คือตูนตูนจำไม่ได้ว่ะ
ละครเรื่องนี้พระเอกเป็นเจ้าของสวนองุ่นครับ
ซาร่าซาร่า
ใช่ใช่ใช่ซาร่าซาร่า
ซาร่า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 
ของซาร่า ละครเรื่องนี้นางเอกชื่อชะเอม
อ๋อมิ้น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 
ของเชียร์
มิ้นไง
หมดเวลา ทีมนี้นะครับได้ไปทั้งหมดห้าเรื่องนะครับคูณสองเท่ากับสิบบวกเก่าอีกสามสิบเอ็ดนะครับรวมเป็นสี่สิบเอ็ดคะแนน มาดูทีมนี้บ้างเปลี่ยนทีม เอาละทีมคุณนะครับได้หมวดละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ มีอะไรยังไงกันบ้างครับ ของชูครีมนะครับคือคุณชายรัชชานนท์อ่าของปั้นจัน
อันนั้นบอม
คุณชายพุทธิพัฒน์
ไอ้นี่เจมจิเจมจิเจมจิเบลล่า
คุณชาย
อันนี้
ปวรุษ
คุณโป๊ปคุณโป๊ป
คุณโป๊ปและคุณสุดท้าย คุณชายธาราธร
เกตพิมพ์
โอเค
แล้วพี่ไม่ได้เป็นคุณชายเหรอ
ฮะหน้าฟันเหยินมันฟันเหยินมันฟันเหยินมันเข้าเลย
เริ่มเริ่มบูลลี่ตัวเองแล้ว
พอใจยัง
เตรียมตัวรับบอลพร้อมแล้วละครเรื่องนี้ตัวละครนำมีอาชีพเป็นหมอ
ไอ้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 ปั้นปั้นปั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของคุณมิวนิษฐา ใครวะ ตกพื้นไปแล้วไม่ได้ ละครเรื่องนี้กำกับโดยคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ เอาได้ ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ อุ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
เร็ว ละครเรื่องนี้เล่าเรื่องความรักของคุณชายกับเจ้าหญิง
อุ้ยใครวะ
ดีป่ะ
โอ้เออใช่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 เอาเลยเอา
ไม่ใช่นะละครเรื่องนี้นางเอกชนะการประกวดนางงาม
ปั้นไอ้ปั้น
เออพี่ปั้น
ไปดิ ละครเรื่องนี้พระนางต้องแต่งงานเพราะทำเรื่องผิดผี
นี่นี่นี่
ได้ละครเรื่องนี้ร้องเพลงประกอบละครโดยป๊อปปองกูล
ค่ะค่ะพอจะเราพี่
ละครเรื่องนี้มีเรื่องราวต่อไปยังรุ่นลูกชื่อเรื่องว่าดุจอัปสร
บุตรอับสรอับสรลูกใครอะ
ได้ละครเรื่องนี้นางเอกเป็นหญิงสาวชาว
พุทธิพัฒน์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 
พุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์เหรอ
ฝั่งนู้น
พุทธิพัฒน์
ละครเรื่องนี้พระเอกหนีคู่มั่นไปทำงานต่างจังหวัด
ใครวะ
พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์ รัชชานนท์พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์ รัชชานนท์
อ้าวจะชันนด้วย
ละครเรื่องนี้ถ่ายทำไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์
พี่โป๊พี่โป๊พี่โป๊ค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
พี่พี่ kratingg พี่ kratingg
พุ่งเลยพุ่งเลย
ถูกต้องละครเรื่องนี้มีเนยโชติกาเล่นเป็นนางร้าย
พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์ค่ะพุทธิพัฒน์ พุทธิพัฒน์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 
ละครเรื่องนี้นางเอกปลอมตัวหมดเวลา
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เนยเรื่องนี้
ได้ได้เก่ง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ทีมนี้เขาได้ไปทั้งหมด ห้าใช่ไหมทีมคุณได้ไปเจ็ดครับโอ้โห เพราะฉะนั้นคูณสองแล้วกับสิบสี่บวกเก่ายี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ตามอยู่สามสิบห้าต่อสี่สิบเอ็ดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปในบ้านแล้วไปเล่นต่อกันข้อละห้าคะแนนกับเกมใบ้หัวต่อท้ายไปกันเลย
ไปสิ
เกมยิงปั๊บรับบอลนะคะ เกมนี้นี่มีจังหวะหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นคำตอบของพี่ kratingg อะค่ะ แล้วเขาพี่ kratingg อยู่นี่ ทีมงานยิงมาดิพี่ kratingg วิ่งมาเลยแบบโอ้โหล้มเลยแบบทุ่มเทเพื่อหนูมากหนูแบบประทับใจพี่ kratingg มากเลยค่ะ